อ่าสวัสด
กรุ๊ปเราอ่ะ
ีอิ๋วหมูต้อย
เอาอย่าๆอ่า
ต้อยต้อยต้อยไหนวะไอ้ต้อยต้อยเป็นคนถ่ายไปต้อยไหนล่ะอ่าเล็กเจียวกุลยายกรณา
อ่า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 เรา
พวกพวกรุ่นสิบห้าทั้งหลายสวัสดีค่ะคิดถึงนะ
อ่า เดี๋ยวอันอันขอเติมเติมหน่อยนะ
อ่าอ่านจะไป
เดี๋ยวขอขอปาก
เอออย่าอ่านขอเติม
ขอ
แดงก่อน
ลิปสติกเยอะประสาท
เติมนิดนึง
คนอื่นเขานั่งรอเธอเติมลิปสติกอยู่คนเดียวอะ
เอาเหรอ
ไม่เป็นไรเดินไปพูดไปคุยไปได้เพราะเราได้ไปเจอสิ่งมหัศจรรย์ของชิคาโกไปแล้วเนี่ย
เนี่ยคือสิ่งมหัศจรรย์
เนี่ยสิ่งมหัศจรรย์เพื่อนของ
นี่มาจากที่ที่ที่อีกอันหนึ่ง
อ่ะถ่าย ถ่ายสิ่ง
เดี๋ยว
มาจาก
มหัศจรรย์
ก่อน
ถ่ายสิ่งมหัศจรรย์หน่อยจะเดิน
เดี๋ยวก่อนสิ่งมหัศจรรย์ยังมีปลาเดินออกไปด้วยถ่ายด้วยเรามี moving เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวสิสิ่งมหัศจรรย์
อ่า Wait a minute จิมมี่
ว่า ฮะ
Wait a minute อยู่ข้างหลังจิมมี่บอกจิมมี่ น่าสาวๆก็เราก็อิ่มหนำ
เดี๋ยวก่อน
อ่า
เดี๋ยวก่อน
สำราญ
นี่นี่
เดี๋ยวก่อน
แล้วนะคะ
ไงถ่ายนี่ไงสิ่งมหัศจรรย์นี่
สิ่งมหัศจรรย์ได้เริ่มทำงานแล้ว
นี่สิ่งมหัศจรรย์ชิคาโก้นี่ นี่เห็นหรือเปล่าสิ่งมหัศจรรย์
สิ่งมหัศจรรย์เริ่มทำงานแล้วเดี๋ยวอันรอแป๊บหนึ่งกำลังเติมเดี๋ยวเดินออกไป
อุ้ยตะกี้ฉันเปิดปิดล็อกล็อกประตูรถหรือเปล่าก็ไม่รู้
รู้สึกจะล็อกนะแดง
แต่เรายังอยู่
รู้สึกจะล็อก
รถยังอยู่ไม่เป็นไรอ่ะ อิ่มไหมต้อยอิ่มไหม
อิ่มอร่อยมากเลยอยากจะบอกเพื่อนๆว่าอร่อยมากเลยขอบคุณแดงกับอันมากนะคะ
ก็ทุกคนอิ่มนะ คนอิ่มนะ แล้ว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 ถ่ายรูปได้ส่งกับเขาบ้างเปล่าเรื่องอาหารน่ะ
ส่งสิส่งสิ
อ่ะอิ๋วอิ๋วสิ่งมหัศจรรย์ใหม่มาละ
อิ๋ว
ปากแดงมาละอิ๋วสิ่งมหัศจรรย์
นี่
อ่านไป
นี่อีกคนหนึ่งก็อะไรมีอุปกรณ์เพิ่มอุปกรณ์เสริมเยอะเลยแต่ละคน
อ่ะ อ่ะแดงจะ forgot your phone
ประสาท
แดง forgot her cell phone
เรียกประสาท
เออ
ลืมไหมแดง
ไปเดินต่อเลย นี่คืออะไร
ฮะ
มันไม่เกี่ยวกับเราใช่ไหมโอเค
ไม่ใช่ของเรา อย่านะต้อย ขอบคุณขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ นี่คือสิ่งมหัศจรรย์ของเพื่อนๆนะคะอ่ะอันเด นี่เราต้องค่อย
ให้คนพิการเดินไปก่อน
ประคับประคองกันไปนะคะอ่ะช้า
เดี๋ยวป้าต้อยไปกับเพื่อนๆนะฮะ ไปด้วยกันนะ
เออใช่ดี
ค่ะค่ะค่ะ
ช้าๆนะคะ
แล้วเดี๋ยวเราก็แล้วเดี๋ยวเราก็รวบตัวไว้เลย
นี่คือสิ่งมหัศจรรย์ที่เพื่อนมี
อยู่นี่เลย
เดี๋ยวจะพาคุณลุง
เอาเอาเอา
โอ้ยไม่ได้
ไปต่อ
เอากระเป๋าเอากระเป๋าสีแดงลงมาก่อนถ้าจะให้อยู่นี่อ่ะ
ลุงแย่เลย หลานหลาน หลานหลาน
ระวังมีรถมา
วิ่งไปทำไมเนี่ย
นี่คือสิ่งมหัศจรรย์เพื่อนๆเรานะคะมี ช้าๆแดงเขาเขาคงใช้แดงอยู่แล้วแหละนะ กินอิ่มแล้วค่ะแดงกับอัน เลี้ยงนะคะอร่อยอร่อยนะคะ
อ่ะอันนี้แดง
อร่อยอร่อยค่ะ
ต้อยไปไปคันนี้ต้อยไปคันเรา
จ้าช้าๆก็ได้เราไม่รีบ
อันอันน่าน่าให้ลุงไปตรงนั้น อ่ะสาวๆเขาจะคุยกัน สาวๆเขาจะคุยกัน
ทิ้งลงละทิ้งลงอีกละ
ไม่เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเดี๋ยวเอาจะเอาต้อยอยู่ชิคาโก้ต่อ
ทิ้งลงอีกแล้ว
เดี๋ยวเราจะเอาต้อยอยู่ชิคาโก้ต่อ
จ้า นี่ สิ่งมหัศจรรย์ที่ชิคาโก <laughs> เพื่อน แล้วเมื่อไหร่อีกกี่ปีนะ แดงถึงจะได้กลับเนี่ย
ไม่รู้สิ
เนาะ
อ่านเปิดล็อกสองหน
อุ๊ย รถจะจอดหรือเปล่าจ๊ะ
อ่านเธอต้องเปิดล็อกสองหน
อ่ะหลอกจริงอ่ะ
เออ แล้วเธอมาทำอะไรอ่ะ
อ่ะก็มาล็อกมาให้เธอไงอ่ะ
นะอันอ้าว
อ่ะต้อยเข้าไป
อ๋อ ลืมไปว่าอันนี้ อืมอุ๊ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
แล้วเธอไม่สตาร์ทรถแหละ
โอ้ยขาขา
ยังยัง
ไปสตาร์ทรถสิจะได้แอร์ไม่ได้ต้อยจะได้ต้อยยังไม่ต้องปิดประตูต้อยร้อน
ขามาอ่านมา จ้าจ้า จ้าจ้าจ้า
ต้อยอย่าเพิ่งปิดประตูร้อน
อ่า อ่า ไม่เป็นไรจ้ะ
เดี๋ยวให้อ่านสตาร์ทรถ
นี่ อ๋อ อันเป็นคนขับเหรอ อ้าว แล้ว แล้วรถใคร รถอัน
โอ้แดง
รถเรา
อ้าว งง
ไม่ต้องลง
ก็นี่ไงล่ะ
เป็นประจำ เป็นประจำ
ก็นี่แหละไง
อ่ะ โอเค
แดงเขาจะกลับมาที่บ้าน
เหรอ
อ่า
เออ
อ่ะเปิดเปิดแอร์ไม่ต้องเอาอะไรสอดเข้าไปแล้ว
เปิดแอร์เร็วๆค่ะ
เอาอะไรสอดเข้าไปอ่ะ
ด้านไหนด้านไหนอ่ะ
ด้านนี้สิ
นี่เห็นไหมล่ะเพื่อนเรา
เห็นไหมไม่ไม่ใช่รถตัวเองก็ไม่ไม่รู้เรื่อง
นี่ชีวิตจริงของเพื่อนเรานะคะ เพื่อนแม่กระต้อยเองนะคะเนี่ย
อ้าวกดกดจะกดจะจะ
อ่ะฮะ
จะเป็นเด็กที่ขยันหมั่นเพียร
ได้เปิด เธอไม่ได้เธอไม่ได้เปิดคัน
อ่ะ
<laughs> เอาเอาหาคันเร่งไม่เจอนะ
เร่ง เออ
เดี๋ยวนะ
คะเพื่อนเราอัน
เธอต้องเปิด
record ไปตลอดเวลา
ไม่ใช่
เรียกขอตลอดเลยนะ
นะต้อย
ไม่ใช่กลัวอะไร
คะ
record ไปตลอดเวลานะต้อย
อืม อันเป็นคนขับ
สิ่งมหัศจรรย์นะจะบอกให้
ค่ะ จะโอเคค่ะ
สิ่งมหัศจรรย์
นี่เลย
ต้อยจะต้อยจะต้อยจะอ่านให้ใครดูเพื่อนศรีราชใช่ไหม
อ่ะ เราก็ YouTube ไง
ฝากบัตรดีรุ่นรุ่นทุกรุ่นรุ่นรุ่นสิบห้านะทุกคนนะคิดถึงนะคิดถึงปีหน้าอาจจะได้เจอกันปีนี้สงสัยอดไปแล้วเป็นโรคขาเนี่ยไม่รู้ไม่รู้หมอก็จะตัดขาทิ้งหรือเปล่า
ได้เลย จ้า <laughs> อ่า ยังไม่ตัดขาเราจะครบ
ต้องดูก่อน
ขาเราต้องครบจ้ะขาเราจะไม่มีตัด
ต้องดูก่อนว่าจะต้องทำอะไรเดี๋ยวพรุ่งนี้รู้พรุ่งนี้ไปหาหมอรู้
อืม ไม่ ไม่มีการตัดใดๆ เพราะเรามาแล้วเพื่อนต้องแข็งแรง เราเป็นคนที่มีโชคดีเอา
แม้เสียดายนะเธอต้อยนะถ้าเพราะฉะนั้นฉันรู้ว่าเธอมาฉันขนกางเกงกางเกงไซส์สิบสองเป็นตั้งหลายตัวที่ไม่ได้
อ่ะ
เออไม่เป็นไรจ่าแดง
ใส่เลย ไม่ได้ใส่เลยนะใส่ไม่ได้ตอนนี้
เออ อืม
ตอนนี้ใส่ไซส์สิบสี่แล้วฉัน
นี่ อันเขากำลังวุ่นวายอยู่การขับรถนะคะ แล้วเขาก็ไหว้ด้วย
ขอพรขอพร
<laughs> ขอพรขอให้เราปลอดภัย
นี่ไงขอพรจากพระนี่ถ่ายพระเปล่าต้อยถ่ายพระเปล่า
ไหนพระอยู่ไหนจ้า
นี่ไง
อย่าเสียงดังอย่าเสียงดังอย่าเสียงดัง
อ๋อโอเคค่ะ โอเคค่ะขอสมาธิให้คนขับ
ตัดตัดสมาธิ
ใช่
รถแป๊บหนึ่งนะคะ
พี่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 อย่าเสียงดัง
สาว สาว สาวสิบเจ็ด
พี่พี่พี่อย่าเสียงดังสิ
จันยาจันยาจันยาพี่พี่อย่าเสียงดัง
สัญญาแล้วว่าไม่เสียงดังนะคะ
พี่พี่อย่าเสียงดังเออเออเอออ่ะโอเคว่าไงว่าไงพี่พี่ค่อยๆหน่อยเดี๋ยวคนเขาว่าเอา
พี่พี่อย่าเสียงดัง พี่พี่ค่อยๆหน่อยพี่อย่าเสียงดังรถเข้ามาแล้ว
เออเออนี่แหละค่ะ คือว่า คือว่าเราจะไม่ปล่อยช่องว่างไว้ให้ใครพูดเลยนะคะ
พี่
<laughs> อ่า นี่ นี่ ฝีมือสาวสิบเจ็ดเจ็ดสิบ
ป้าป้า ป้าป้าป้าไปไหนเนี่ยป้าป้าป้าจะไปไหนเนี่ยป้า
พี่ พี่พี่พี่อย่าเสียงดัง
พี่ไม่เสียงดังแต่ป้าจะไปไหน
ระวังรถมา สาวสิบเจ็ดเป็นคนขับรถนะคะ
สาวสิบเจ็ดค่ะ
ค่ะ
ต้อยรถรถของต้อยนี่เอาไปมาของเขาหรือของหลานหรือว่าไปเช่า
โอ
ไป้เช่ารถตู้
รถเช่า รถเช่าจ้ะ
รถเช่าตู้รถเช่าตู้ใช่ไหม
รถเช่า
เพราะว่ามันเป็นรถตู้
จ้ะ
นั่งได้กี่คนน่ะ
เอ่อ นั่งได้ก็
นั่งได้พอดีใช่ไหม
พี่อย่าคุยเสียงดัง
แถว นั่งสามแถว
แถวละสามคนแถวละสามคนใช่ไหม
พี่อย่าคุยเสียงดัง
นั่งสามแถว พวกนั้นเขาจะต้องขับตามอันใช่ไหมเนี่ย
เออเออ
อ่าฮะ
เขาจะตกใจไหม ไม่ตกใจนะ หลานมันก็ขับที่นี่ อ้าวจ้า มีรถคันแดงมาหนึ่งคัน
เธอบอกเขาแล้วใช่ไหม
อ่าฮะ
ว่าให้เลี้ยวซ้าย
อ่าเขาต้องขับตามเราอันบอกไปคุยไปแล้วนี่จ้ะ
เดี๋ยวรอรอ ไม่เดี๋ยวอ่านเขารอ
จ้ะนี่ฝีมือของเพื่อนเราขับรถเองเลยนะคะ สาวสิบเจ็ดทั้งนั้นเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบเอ็ดกันนะคะ
พี่อย่าเสียงดัง พี่อย่าเสียงดัง
ของเรายี่สิบเจ็ด
อ่า
เดี๋ยวพี่จอด
เพื่อนเพื่อนดูไว้ความสามารถ
พี่จอดป้ายรถเมล์อยู่
ที่นี่คือชิคาโกนะคะ นี่ตึกรามสวยงามค่ะ ออก YouTube เลยนะคะ ขออนุญาตเพื่อนไว้ก่อน
แล้ว แล้วยูทูบเธอไปอยู่ถึงไหนบ้างเนี่ย
นะ
YouTube เธอไปถึงไหนบ้างอะ
เอากระทั่วโลกสิคะเพื่อน
ไอ้บ้า
เพื่อนเป็นพยาบาลเนี่ยเป็นเป็นตำนานชีวิตคนนะ เป็นชีวิตจริงแดง อีกร้อยปีน่ะ คนในอนาคตน่ะเขาไม่รู้ว่าคนแบบนี้เหรอเนี่ย ผมสีนี้เหรอขับรถ
คนแบบเนี้ย โอ้เดี๋ยวนี้คนผิดผมสีชมพูเต็มไปหมดเลยนะ
เออเห็นไหมล่ะ เขาก็จะดูว่าชีวิตเราน่ะ ปัจจุบันในพศนี้
ต้อยอิ่มไหม
อิ่มเรากินไม่หมดเลยเห็นไหมล่ะน่ะ
เราไม่ค่อยอิ่มเลย
เราก็เฉยๆเนาะ
ใช่
เราอิ่มเออเราไม่ได้อิ่มมากมาย
อะไรทำไมอ่ะ
เออ
ถึงขนาดที่เขา
เหรอ
ใช่
บอกว่าอิ่มกันนะแต่ว่าคนไทยกินกันน้อยนะ
อ่าฮะ
เราอิ่มอ่ะ
เรานี่ยังกินได้อีกนะถ้าเผื่อจะกิน
เออแรงเหมือนกันเลย
เหรอ
เออ
เออ
ออโต้นี่แดงกับอันนะคะ ถ้าเพื่อนๆดูอยู่ก็ชมกันได้นะคะ เดี๋ยวเราต้องส่งอยู่แล้ว เราส่งให้เพื่อนด้วย
กลุ่มใหญ่ใช่ไหมกลุ่มใหญ่ใช่ไหม
อืมกลุ่มใหญ่เลยกลุ่มเล็กก็ส่งได้ กลุ่มห้าคนเราก็ส่งได้
เออส่งไปกลุ่มใหญ่นะฝากแบบฝากสวัสดีเพื่อนๆกลุ่มใหญ่ด้วยนะไม่ได้เจอกัน
อือหือ มีเสียงหรือเปล่า
จ้
เลย
มีเสียงหรือเปล่าต้อยต้องมีเสียงนะ
า มีเสียงอัดเป็นคลิปวิดีโอจ้าอันกับแดงเขาคิดถึงเพื่อนมากเขาเป็นห่วงว่า
ใช่
เราถ่ายแล้วจะไม่มีเสียง
ลองระวังลองชนคนระวังชน
แดง
ต้องมีเสียง
ต้องมีเสียง
ขอ ขอขอคิดถึงนะเดี๋ยวเราปีนี้ตอนตอนแรกว่าจะกลับปีนี้แต่สงสัยไม่ได้กลับแล้วล่ะขาปวดขาเนี่ยไม่รู้หมอเขาจะทำอะไร
นะคะ อ่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้หมอรู้หมอจะบอกใช่ไหม
พรุ่งนี้ไปหาหมอเออพรุ่งนี้ไปหาหมอ
จ้าพรุ่งนี้ก็ขอให้แดงโชคดีนะอย่าได้เป็นอะไรมากหายไวๆอืมสรุปแล้วไม่เกี่ยวกับเข่ามันน่าจะเป็นเส้นเอ็นนะ
อ่า thank you thank you ไม่รู้แหละมันก็อยู่ในเข่านั่นแหละที่มันเดินแล้วมันปวด
อืม จ้า เออ
เออ
เรานี่ก็ยังปวดอยู่ข้างหนึ่งนะแต่
ปวดปวดเหรอ
มันจะเป็นมั่งหายมั่งของเรายังไม่มันยังไม่เป็นประจำนะมันเป็นเป็นหายหาย
เหรอ เป็นข้างไหนอะต้อย
อ๋อเดี๋ยวลืมบอกไปนะคะ คนขับรถนี่ก็ที่แขนนะคะ มีอะไรบางอย่างที่แขนนะคะ เพื่อนอ่านเรานี่แขนโชว์มาทางนี้พอดีนะคะ แต่ก็ยังพอขับได้อยู่ รู้สึกว่าจะเจ็บเส้นเอ็นเฉยๆอันก็ไม่ทำอะไรอ่ะ
เอ็กซ์ไซส์ไง
อ๋อเอ็กซ์ไซส์ใช่เอ็กซ์ไซส์แล้วมันก็อาจ
ยกน้ำหนักค่ะ ยกน้ำหนัก
อาจจะเยอะไปหน่อยนิดนึง
อยากจะยกน้ำหนักเมื่อตอนอายุเจ็ดสิบเอ็ดค่ะ
ใช่
เออนั่นแหละ
อ่ะใครมาแล้วแดง
เออเพื่อนๆทั้งหลายไอ้อ้วนไอ้อิ๋วทุกคนเลยนะคะ ดูลูก
ฮัลโหล
ดูว่าเพื่อนเขาอยู่ยังไงนะคะที่ชิคาโก
เออว่าไงอยู่ไหนล่ะ
นี่ค่ะบ้านเมืองเขาสะอาดมากเลยค่ะ
อ้าวเมื่อ เมื่อเช้าโทรมามันไม่ตอบ
ตึกสูงใหญ่คนเยอะ แต่ก็
ใครมีอะไรอมๆมั่ง
อ๋อ
อมๆเหรอ
อืม
อมๆไม่มี
อ้าว
นี่ค่ะ
แล้วเจอไหมล่ะ ไม่เจอเลยเหรอ
นี่อันเขาจะพาไปพาพาไปเที่ยวชายหาดอะหาดนะคะ
เนี่ยไม่ไกลจากบ้านเลย
มิชิแกน
สมัยก่อนสาวๆนะไป
ทะเลสาบมิชิแกน
แล้วเขาช่วยรื้อป่ะล่ะ
หอบอาหารไปไปไป
อืม
ปิกนิกกันแถวนี้
จ้า
ไม่ไกลจากบ้าน
เออ
จ้า
เออดีดีเขาไม่เห็นบ้านแล้วเขาว่าไงมั่งเขาไม่เห็นบ้านแล้วเขาว่าไงมั่ง
เนี่ยถึงแล้วแดงต้อย
อืมโอเคเลย
แค่นั้นน่ะพูดแค่นั้นน่ะเหรอแล้วเขาก็มาขนของเขาออกเหรอ
เราพยายามจะลงไปตรงนั้นน่ะ แต่ไม่รู้จักทางลงเมื่อวานเนี้ย
แล้วเขาขนไปไหนอะของเขาอะ
อืม
อืม ต้องให้เจ้าเจ้าของถิ่น
ใส่ถุงไว้ให้
พาไป
ให้เราไปบริจาคเหรอ
เนี่ยลอดใต้สะพานนะนั่นเป็นเหล็กสไตร์
อืม ใช่ ดูแล้ว โอ้โฮ ยอดเยี่ยมจริงๆเลย เนาะ ไม่น่าล่ะใครที่มาอยู่นี่แล้วอยากจะอยู่แบบอะไรเงี้ยนะ
เออแล้วเขาให้ทิ้งได้ปะ
อ่าฮะ
มันสบายแล้วมีระเบียบวินัยไง
อ๋อ อ๋อดีแล้ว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 ให้เขาทำของเขาเห็นไหมเขาก็เห็นดูทำเขาก็ต้องทำเพราะว่าเขาก็เขาก็เห็นดูทำบ้านมันสะอาดขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวเย็นนี้โทรไปได้ไหมตอนนี้อยู่กับเพื่อนพาเพื่อนมากินข้าวเพื่อนมาจากเมืองไทยเออเดี๋ยวเย็นโทรไปอ่ะฮะบายบายจ้ะ
กว้างขวาง มีระเบียบวินัย เมื่อวานนี้พวกเราจะพาอยากจะเข้ามาตรงนี้แหละ แต่มันมาไม่เป็น
อ่าฮะ
มาไม่ถึงเออ
แดง มาไม่เป็นด้วยทางมันนะ
อ้าวทำไมไม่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 เปิดไอ้นั่นล่ะ
เนี่ยต้อยตรงนี้นะ
เปิด
wild flower เรียก
อืมเออ นั่นแหละเออ
ทุ่ง wild flower เนี่ยมันมีเขามีทางเดินอย่างเงี้ย
นั่นแหละเออ จ้ะ จ้ะ
พาคนนี้มาเที่ยวด้วยคนนี้ก็ไม่ค่อยได้ออกมาแถว
อืมอืมดีดีมาก
นี่
นี้
ดีมาก
ฉันฉันไปช่วยฉันไปช่วยพี่
มาเที่ยวด้วยกัน
พี่พี่จบศิริราชอ่ะพี่อาปาเนี่ยนะพี่ศิริราชเขาจบศิริราชแต่เขาจดก่อนเราหลายรุ่นแล้วเขาแล้วเจ็ดสิบแปดแล้วตอนนี้บ้านเขารกมากฉันก็ไปช่วยเขา
อ่าฮะ อืม
จ้ะเหรอ
เก็บไง
อืม
เนี่ยเขาบอกว่าลูกชายมามาลูกชายเห็นตัวไอ้คอเสร็จที่เราเก็บเอาไว้เรียบใช่ไหมเขาก็อ๋อแล้วเขาตอนนี้เขาเก็บของหนังสือเขาทิ้งไปไปทิ้งไว้ข้างหลังบ้านหมดเลย
อืม อ่าฮะ
ทิ้งแบบทิ้งขยะอ่ะบ่อยไหมต้องลองดูต้องทำเพราะมันต้องมันต้องมีคนช่วยแกไง
อืม
ก็แกไม่ได้ช่วยเฮ้ยต้อยตอนนี้อย่าอัดต้อย
ฮะ
พูดเรื่องคนอื่นตอนนี้อย่าอัด
อ้าวเหรอ
เอออย่าอัดตอนนี้อย่าอัด
เราก็ตัดต่อไม่เป็นซะด้วยดิ
เออไม่ได้เราก็ก็ก็กดไปเฉย
อืม
ๆเพราะตอนนี้เราเพราะตอนนี้ตอนไปช่วยแกไงห้องนงห้องนอนก่อนนี่นะ